ครับ อันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะ ท่านแอดมินก็อยากจะ ได้ แว่นดีๆไว้ใช้นะฮะ นะครับของอารีนานะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพนี่ <laughs> เกิน ก็เกือบร้อยฮะเอาแค่ ถอดออกมาแล้วก็ลองจับใส่เปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนนะฮะเปลี่ยนเลนได้ถ้ามีเลนอยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะฮะ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่นะฮะ จะมีเลนอยู่ตัวหนึ่งนะเป็น เลนขาวนะฮะ จะซ่อนอยู่ในตัวกระเป๋าของตัวแว่นนะครับ จะเป็น เลนขาวนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ